พี่น้อง แซ่บขนาดได้บ่เนี่ย อุ้ย เอาบ่ซ้ำเนี่ย
เออ ซ้ำนั่นล่ะ
เอาไปแล้วหนึ่ง ใส่เข้าไป ยายลาวสิคั่วพี่น้อง
แล้วตัวนึง
นั่น เดือดแล้วบ่จัก เฮาเอาตำเลยแม่ นี่พี่น้อง ใส่
ตำเครื่องก่อน
เครื่องก่อน
กระเทียม
เครื่องแกงเพิ่น
ตะไคร้ ใบมะกรูด ใบมะกรูด
เออ แม่ตำเลยแม่ ใส่เกลือนำบ่
ใส่เกลือพร้อม แม่น
มา เดี๋ยวตำให้ยาย
ตำโลด
ตำไปเลย เฮาตำเครื่องแกงก็บ่ต้องตำให้มันแหลกคักนะ
แน่
มันดูปรุงมาสิล่ะ ทำเพราะมันหยาบๆ นะครับ
เอาละ ซ้ำหยาบๆ ซ้ำพอ ไปขวดใส่เลยบัดนี้ เฮาสิเปิดฝาหม้อให้ ขวดใส่เลย
มา บัดนี้เปิดฝาหม้อเลย นี่เนาะ
อ่ะ ใส่
ใส่เลยเด้อพี่น้องเด้อ เครื่องแกง น้ำล้างครกเข้าไปอีกพี่น้อง
เออ ล้างดีๆ จั่งนัว
นั่นมาเนี่ย
ทัพพีมาบัดนี้ ขอแหน่ ใส่น้ำปลาร้าลงไป
โอ้ น้ำปลาร้าเพิ่นพี่น้อง น้ำปลาร้าพันปีเด้อเนี่ย
แม่น
แฮงโดนแฮงแซ่บว่าซั่น
แฮงอยู่โดนแฮงแซ่บ กบเฮาไปใส่บัดนี้
เอา
เออ กบไปใส่
ใส่กบเข้าไปพี่น้อง ที่เด็ดเลย กบนานะครับเด้อ แนะนำอ่อมกบเนี่ย อ่อมกบนาดีกว่า
โอ้ คือฮ้อนแท้นี่มือ โอ้ โอ้
มาพี่น้อง
อ้าว บาดนี้ใส่ข้าวเบือพี่น้อง เบือหอม
ใส่ข้าวเบือเฮา ข้าวเบือคั่ว ใส่
เบือคั่ว ใส่รสดีลงไป
ใส่รสดีลงไป
ใส่ผงนัวลงไป ใส่เลย
พี่น้อง คนก่อน โอ้
ว่าแต่กบเฮาสุก
ให้กบมันสุกก่อน ใส่บักบวบลงไปเด้อพี่น้องเด้อ บวบลงไป ตามด้วยยอดฟักทอง ลูกโดดลงไป นี่คนนี่มา อ่อมกบใส่ยอดบักบวบ ไอ้ยอดฟักทองพี่น้อง หรือว่ายอดบักอือบ้านเฮาน่ะ สุดยอดเลยล่ะเมนูนี้เนาะแม่เนาะ
เออ สุกก่อนแม่
สุกก่อนพี่น้อง
แป๊บหนึ่ง
อุ้ยแม่ เปื่อยแล้ว เปื่อยแล้ว
โอ้
พี่น้อง ลงเด้อ อู้ย เอาแม่ ซิมดูแม่
แซ่บเว้ยเนาะ
เอาสิตักให้เนี่ย ซิมดูใหญ่
บ่นัวปานใดเว้ย
มันนัวอยู่
มันปลาแดกเนาะใส่เนาะ
ปลาแดกใส่มันนัวเด้ ใส่น้ำปลาแดกได้พี่น้องนะ มันจั่งสิเข้มข้น สูตรโบราณเฮา
อ่ะ เอาผักใส่บัดนี้ ใส่เลย
ผักนางตูลงไปเด้อ ลงไป ผักหอม ชุบนะฮะ อร่อยได้บาด อุ้ย คักเนาะเนาะ อ่อมกบ เดี๋ยว อ่อมกบมันฮ้อนเลยเนี่ย อุ้ย อ่อมกบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สู่ผู้สู่คนนะครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง แกะอันนี้ก็แม่ อ่อมกบพี่น้อง มีคนถามหลายหลาย ว่าอ่อมกบให้เบิ่งแหน่ เอา อ่อมสูตรโบราณเฮานี่แหละพี่น้องพี่ โอ้ เขาโอ้ยบักใหญ่พี่น้องนะ อ่อมใส่ อันนี้ก็บักบวบ แล้วก็ดอกพังอือพี่น้อง เอาแม่ กินเลยแม่
ยอด
สด
ยอดอือ
ยอดอือบ้านเฮาหรือว่าฟักทองล่ะ
มามาพี่น้อง แซ่บๆ เอาลง
นะ เป็นไงยาย
ว้าย สุดยอดคือใบอ่อนเลย เจ้าของเฮ็ดวะ
หอมหมดละบัดนี้ เอาแม่ ลุยเลย
แซ่บเนาะ
หอมๆ เลยเด้อพี่น้อง
หอม
เครือนี่คือใหญ่ยาวเลยเนาะมันเนาะ <laughs> เครือนี่ยาวแฮงพี่น้อง
กินข้าวเอ้ยใหญ่
แบบของแท้เลยพี่น้อง โอ้ หอม มา เอาอีกพี่แม่ มูลค่าเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเขาโอยไปแล้วบ่เจ้า พี่น้อง แซ่บแฮงเนาะ
ขาใหญ่หลายว่าแม่นขาไก่
นี่แหละ คัก อาหารบ่ต้องเลิศหรูพี่น้อง คันได้กินแล้วสุดยอดเด้อ อ่อมกบ ลองเอาเฮ็ดเบิ่ง โอ้ ฮ้อน
กินคาบเดียวกุ้มได้เบิดมื้อได้ อ่อมกบอ่อมปลา บ่คือแนวอื่นเด้
โอ้ คักเนาะมันเนาะ โอ้ย ฮ้อน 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 บรรยากาศ ฝนรินพี่น้อง ฝนตกแล้ว อ่อมกบ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ สูตรโบราณนะครับเด้อ สูตรเผา พี่น้องหลายๆ คนก็จะคือสิเฮ็ดกินแบบนี้แหละ
ตัวใหญ่ขนาด นำกระดูกบ่ได้
แซ่บจนบ่เว้าพี่น้อง <laughs> แซ่บ
ดูพร้อม
เอาบ่ได้ แซ่บ ฮ้อน โอ้ กินมันฮ้อนแซ่บไหมเนาะ เอาคนหลายมัน ไข่มันกระจายไปเลย เขาโอ้ย เนี่ย พริกโขด คักเลยเด้อพี่น้อง
สุดยอดคือใบอ่อนเลย
โอ้ ใส่โดดเข้าไป เบิ่งกันนะ เบิ่งกันนะ เบิ่งพี่น้องพี่ ได้ เฮาเผานี่มันสิมีความหอมเนาะ ก็คล้ายว่ารสชาติมันขั่วหนูอยู่แล้ว
แม่นอยู่
น้ำแซ่บมัน สูตรผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดพี่น้อง สูตรนี้ล่ะ ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่ง
สูตรแซ่บเด้อเนี่ย สูตรแซ่บ
ฮ้อน ไตแฮงฮ้อนบัดนี้ โอ้ย ฮ้อน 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 พี่น้อง
ไข่ไปใส่เบิดเลยไข่อะ คนไร้ไข่แตก
นี่ ไข่ ไข่มันกระจายเบิดล่ะ โอ้ คักเลยพี่น้อง เอามันอิ่มไหมเฮา เหมือนว่าสิอิ่มเลยเด้อ
พี่น้องเคยเฮ็ดคือเฮาอยู่บ่นี่
คือกัน คือกันนั่นแหละ
แต่เฮานี่ว่าเป็นสุดยอดแล้วคันซ้ำนี่ แซ่บ
มาทางบ้านเฮาก็สิเผานั่นล่ะ บ่ว่าไผก็เผามันแซ่บกว่า พร้อม เอาไปเผากันเนาะ เผามันจั่งบ่คาวอะเนาะ เผานะพี่น้อง
หอม
หอม
มักไผมักมัน แล้วเจ้าของมัก
อิ่มแล้ว เอามาอิ่มแล้ว โอ้ เนาะ แซ่บขนาดเนาะ เอา อิ่มเนี่ย อิ่มวะ เอาพี่น้อง ได้อ่อมกบสูตรโบราณ สูตรแซ่บๆ เลย เผากบ เฮ็ดแบบคือเฮ็ดให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บของแท้พี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อ ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำ มันฮ้อนพี่น้อง ซดฮ้อนๆ แล้วยังแซ่บเนาะ เอาคลิปนี้บ่ยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ